แบบวัยรุ่นอเมริกาให้
มา เอาแก้วน้ำลบหน่อย มาครับกินข้าวครับ ปลาทอด ฝีมือหมูอ้วน
ดีค่ะ
แล้วก็ตำแตง มากินข้าว
กินข้าวกันค่ะ
ด้วยกันนะครับกินข้าวนำกันเด้อมาผมจะมานั่งตอนนี้เด็กๆเขาไม่กินนะ
เขาบอกว่า
เรากินสองคนกันนะเท่าเนาะ กินข้าวกันก่อนเนาะแซ่บละ
โอ้ยผีหน้าผี
นานๆทีจะมีโอกาสเนาะสองคนเรา <laughs> มาครับกินข้าวครับ อันนี้เป็น ตำตำแตง น้องตำแตงไว้รอพี่แล้วนะแตงน้องโตแล้ว
อืม
พี่ขอกินก่อน อือหือ กัปตันคุยกับพี่อยู่
อืม
พี่บูอิ่มแล้ว
จำได้ไหมเป็น ทำหอลิ้นสาม
อืม มันกรอบดีครับ อืม
ต้องทอดให้กรอบๆปลาไม่ก้างเยอะๆอ่ะ
อืม
อันนี้
โอ้โห ส่วนของน้ำตำแตงเนี่ย ตำแตงอ่ะ ไอ้นี่น้ำมันเยอะ
น้ำแตงมันเยอะ
อืม อือหือ อร่อย
อ่ะ ด้วยหิว
ไม่อะ ไม่อร่อยอ่ะ อร่อยก็บอกอร่อย ไม่อร่อยก็บอกอร่อย
อืม
เดี๋ยวก็จะไม่ทำให้กิน
<laughs>
อืม มาฮะกินข้าวด้วย
หนักสามร้อยโล
จับ ก่อนกินกับไอ้หน่อไม้ต้มไม่ได้ถ่ายคลิปเสียดายเนาะเดี๋ยวไปหาหน่อไม้มาต้มอีกแซ่บเลยวันนั้น หน่อไม้แบบอร่อยเลย
เดี๋ยววางเดี๋ยววางไปหาหน่อไม้กันมาต้ม
กินกับน้ำพริกอ่ะ อร่อยเฉย
<laughs> อร่อยสิ
กับไข่เจียวแซ่บ เด็ด
เฮ้ยไปเจออีกแล้วตัวนึง
ยิ่งเอาในป่าแบบสดๆแล้วมาทำต้มกินเนาะ
อืม
มันจะหวานนะคะ ของสดใหม่
เดียวโรบอกทำหน้า คนเดียวโรบอกจะทำหน้า
เจอหน้ากลาง
คนเดียว
อืม
ก็ทำงานเลย
อืม แซ่บ อืม อืม ปลาทอดกรอบ เธอทอดหัวมันด้วยเดี๋ยวคอยกินนะ นี่มันตัดทิ้ง
อ้าวเหรอ
อืม
นึกว่าไม่กิน
กินจนเนาะ ตัดเอาไปทำไม ทอดทั้งหัวเลย
ก็ นึกว่าไม่กินไง
โอ้ยขอกัดหัวกรอบกรอบยิ่งหัวกรอบกรอบเมื่อเขากัดหัวกรับกรับเลย
เนาะ
อืม กรอบ อืม
ก็เลยตัดไว้ให้แมวไง
ก็ไม่เป็นไรทั้งนั้น เรื่องอะไรก่อนนะ อิ่มอ่ะ
อืมไม่เป็นไรฉันก็จะยาวไปยาวไป <laughs> เป็นคนกินช้า
สุดท้ายกัน อืม จบ เยี่ยม เด็ดจริงอร่อยจริง ขอให้บอก
ทอดออกจากเตาใหม่ๆกรอบๆเลย
อืมเนาะ
อืม
อธิบาย
อืม
เขามีความเป็นมิตร แล้วก็มีความเป็น friendly
ไม่ใช่แล้ว
มีความเป็นลูกขี้เล่น
อืมไม่ คันกินแล้วจะสรรพคุณอะไรขนาดนั้นแหละพอเฮ้อะ
<laughs> มีความเอ่อ ละลายในปาก
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยวเลย
<laughs> ได้ทุกอย่าง โอ้แบบอืม
<laughs> ต้องทำท่าทำทาง
อืมแต่แบบ อะไรแบบนั้นนะ
<laughs> ปัว
เขามีความขี้เล่นเออ
อืม
เป็นไงมีความเป็น friendly ไหม
<laughs> พอพอเหอะ
เอาอีกแล้วดู
สเต็ปสไตล์ใครสไตล์มันคุณเนี่ย กิน
เอาไม่ใช่เห็นเนี่ยนะแอบ เป็นตะกินแทนว่าเห็นแล้วทนไม่ได้
ยังมียังมีเล็ดลอดยังมีเล็ดลอด
กรอบดีอ่ะ อืม สองสามวันกินทีก็ได้เมนูเนี้ย ส้มตรงส้มตำตำแตงอะไรพวกเนี้ย แต่ไม่เผ็ดนะพริกสองเม็ดกี่เม็ดเนี่ย
อืม สอง
<laughs> ถ้าเกินนี้คือเผ็ดแล้วบ้านนี้ ไม่ค่อยกินเผ็ด กินได้อยู่แต่มันทรมานก็เลยไม่ค่อยชอบกินถามว่ากินได้ไหมเออกินกินได้
มันจะแสบท้องอืม
แต่กินแล้วมันแบบทรมานมันแสบท้องแสบปากมันคือหลายอย่างมันก็เลยไม่ค่อยชอบกินแต่ถามว่ากินได้ไหมนานๆกินได้ได้ไหมก็ได้อยู่ แต่ถ้าเลี่ยงได้คือไม่กิน <laughs> แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็คือกินนะครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบเผ็ดเนาะ โอเคยัง
อือฮึ
น้องมีความเป็นเป็นก้างเป็นละมุนไหม
พ่อค่ะ
ก้างมีความละมุน อ่าบกวนเจ้ากินแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะกินข้าวกันนะครับก็จะเป็นเมนูนี้แหละปลาทอดแล้วก็ ตำแตงเนาะฝีมือของคุณปุ้ยส่วนปลาก็เป็นฝีมือเจ้าหมูอ้วน ส่วนเจ้าของโน่นคุยกับพี่อยู่ไม่กินข้าวเขากินอะไรกันของเด็กๆแหละไม่กินข้าวเย็นด้วยกันส่วนเราสองคนก็ นานๆทีได้มีโอกาสมาดินเนอร์หน้าบ้านแหมสองคนโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า